นายพลดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้ ก็มาลงรายละเอียดเกี่ยวกับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับคลิปที่แล้ว พูดถึง การเชื่อมโยงคมนาคม เมื่อวันที่ 6 นะครับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้เทคอนกรีตเชื่อม สะพานมิตรภาพพร้อมเปิดธันวาคมปีนี้นะครับ ค่าธรรมเนียม 50 ถึง 500 บาท เสียค่าธรรมเนียมนะครับผมว่าวิ่งฟรีนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ นายพลด้วยนะครับ มีรายงานข่าวว่าวันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลาประมาณ 11:45 น.นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมกับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาว จะร่วมทำพิธีเทคอนกรีตเชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย กับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวบริเวณจุดกึ่งกลางสะพานจากนั้นจะร่วมพิธีลงนามความตกลงว่าด้วยกรรมสิทธิ์ การใช้การบริหารและการบำรุงรักษาสะพานด้วย โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ วงเงินก่อสร้าง 3,787 ล้านบาท ร่วมลงทุนโดยรัฐบาลไทย ลาว ฝ่ายไทยโดยกรมทางหลวง 2,500 ล้าน ฝ่ายสปป.ลาว 1,287 ล้าน แบ่งเป็น 5 สัญญา ฝ่ายไทย 3 สัญญาและฝ่ายลาว 2 สัญญา ภาพรวม 3 สัญญาฝั่งไทยผลงาน 98.23% เมื่อเทคอนกรีตเชื่อมสะพานเสร็จทั้งสองฝ่าย จะเร่งรัดงานก่อสร้างที่เหลือ ซึ่งเป็นการเก็บรายละเอียดต่างๆอาทิเช่น งานปูยางพื้นสะพาน ราวสะพาน ติดตั้งป้ายเตือนตีเส้นเครื่องหมายจราจร โดยมีแผนเปิดใช้บริการเดือนธันวาคม 2568 โครงการมีระยะทางรวม 16.34 กิโลเมตร ถนนฝั่งไทย 13.033 กิโลเมตร และถนนฝั่งลาว 3.307 กิโลเมตร ของเรายาวกว่าลาวนะครับ แนวเส้นทางฝั่งไทยเป็นทางเลี่ยงเมืองบึงกาฬ เชื่อมสะพานข้ามแม่น้ำโขง ผ่านจุดสลับทิศทางจราจรและด้านพรมแดนฝั่งสปป.ลาว เชื่อมเมืองปากซันแขวงบริคำไซ ความยาวสะพานข้ามแม่น้ำโขง 810 เมตร เป็นสะพานคานขึง คอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง ขนาด2ช่องจราจร มีจุดสลับทิศทางจราจรฝั่งสปป.ลาว เชื่อมถนนหมายเลข 13 ไปถนนหมายเลข 8 จากสปป.ลาว ไปเมืองเวียงวิน เมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม และเชื่อมต่อประเทศจีนตอนใต้ผ่านทางหลวงอาเซียนหมายเลข 1 หรือว่า AS1 นะครับ ไปถึงเวียดนามนะถนนหมายเลข 13 นะครับ เมื่อเปิดใช้สะพานจะเก็บค่าธรรมเนียมยานพาหนะ ดังนี้ รถยนต์นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่ง 50 บาท รถโดยสารขนาดเล็ก 8-12 ที่นั่ง 100 บาท รถโดยสารขนาดกลาง 13-24 ที่นั่ง 150 บาท รถโดยสารขนาดใหญ่มากกว่า 24 ที่นั่ง 200 บาท รถบรรทุก 4 ล้อ 50 บาท รถบรรทุก 6 ล้อ 250 บาท รถบรรทุก 10 ล้อ 350 บาท รถบรรทุกเกิน 10 ล้อ 500 บาท ครับถ้าเกิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 สร้างเสร็จนี้จะสะดวกสบายมากขึ้นเดินทางไม่กี่นาทีก็ถึงแขวง บริคำไซแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ย ฝั่งไทยที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยหากจะข้ามไปทางแขวงบริคำไซนะ ของสปป.ลาวนะครับ ทุกวันนี้มีเพียงเส้นทางเรือโดยสารข้ามฟากแม่น้ำโขง ที่ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ค่าโดยสารคนละประมาณ 50-60 บาท และเป็นแบบเหมาประมาณ มีแบบเหมาด้วยประมาณ 2,000 บาทนะครับ แต่หากถ้าเดินทางโดยทางรถยนต์ปัจจุบันนะ ที่สะพานไทยลาว มิตรภาพ แห่งที่ 5 ยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับ หากต้องการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ย ก็จะเป็นต้องเดินทางอ้อมเป็นระยะทางไกลนะครับ โดยต้องขับรถ ไปใช้สะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 ที่จังหวัดหนองคายนู่นนะครับ ก็ย้อนกลับ <laughs> ไปที่หนองคาย ข้ามไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ แล้วต่อไปยังแขวงบริคำไซอีก 150 กิโลเมตรโอ้ไกลนะครับ หรือว่าอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ ข้ามสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่ 3 ที่จังหวัดนครพนม ข้ามไปทางแขวงคำม่วน ต่อไปอีกเกือบ 200 กิโลเมตร ถึงแขวงบริคำไซ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าหาก สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ สร้างแล้วเสร็จ จะทำให้การเดินทางข้ามแม่น้ำโขงด้วยรถยนต์ส่วนตัว จากด่านฝั่งไทยถึงฝั่งลาว ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น สำหรับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซ เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 222 อำเภอบึงกาฬกับถนนสาย 13 เมืองปากซัน แขวงบริคำไซ บริเวณก่อนทางขึ้นสะพาน จะมีการก่อสร้างอาคารด่านพรมแดนและด่านชั่งน้ำหนักทั้งสองฝั่ง และมีการก่อสร้างจุดสลับทิศทางจราจรบริเวณอาคารด่านพรมแดนฝั่งสปป.ลาว ขณะที่รูปแบบการก่อสร้างตัวสะพานเป็นรูปแบบคานขึงนะครับ อย่างที่นายพลกล่าวมาข้างต้น นอกจากนี้ ตัวสะพานนะครับยังมีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น คือการนำรูปแบบทรงของแคนนะครับ เครื่องดนตรีพื้นบ้านลุ่มแม่น้ำโขงมาออกแบบเป็นเสาหลักของสะพาน เพื่อสื่อถึงวัฒนธรรมร่วมกัน และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ส่วนความปลอดภัยบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นี่นะครับ มีการติดตั้งระบบเฝ้าติดตามพฤติกรรมสะพาน เพื่อใช้สำหรับติดตามสภาพโครงสร้างของสะพานได้ตลอดเวลา ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทำให้การตรวจสอบสะพานง่ายขึ้น ลดภาระการเข้าไปตรวจสอบด้วยคน และสามารถช่วยในการตัดสินใจในการเลือกมาตรการดำเนินการกับโครงสร้างสะพานได้ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 เป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นประตูการค้าที่สำคัญในการส่งเสริมการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ตลอดจนอำนวยความสะดวกในการขนส่งจากไทยไปสู่ตลาดจีนตอนใต้ และเชื่อมโยงการส่งสินค้าจากภาคกลางของสปป.ลาว สู่ท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อขนส่งทางทะเลไปยังภูมิภาคอื่นในอนาคต ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ